วันนี้เรามาทานยากิโซบะกันค่ะ ยากิโซบะเป็นเส้นเหนียวๆนุ่มๆ อาหารทานง่ายๆ ผัดง่ายๆ ใส่น้ำมันในกระทะ เอากระเทียมลงไปเจียวให้เหลือง เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ วันนี้หมูหมักเหลือจากเมื่อวาน วันแม่ค่ะ เลยเอามาทำยากิโซบะ ผัด ใส่ผักทานง่ายๆค่ะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปค่ะ วันนี้จะมีกะหล่ำ มีเห็ด แล้วก็มีแครอท ใส่รวมกันไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นยากิโซบะลงไปเลยนะคะ เติมน้ำได้นิดหน่อยค่ะ ปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็พริกไทยป่น คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงา มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ เดี๋ยวไปจัดใส่จานไปทานกันได้เลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม ถ้าอยากเพิ่มรสชาติก็โรยพริกป่นค่ะ หรือบีบมะนาวก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้ไปทานยากิโซบะกันเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมมากๆค่ะ